สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูหุ้นนิเคอิบ่าย แนวทางหุ้นนิเคอิบ่าย วันที่ 27 เดือน 9 ปี 67 นะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางมาดูผลกันก่อน ผลของงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว 563 563 37 งวดที่แล้วผมให้6กับ7เนาะ ฟัน 6 นะ จอเข้าเป็นตัวกัน หุ้นส่วนมากนะ จะเข้าเป็นตัวกันนะ 63 ตรงๆเลยเนาะ 37 ด้วยนะ 7337 ภาคบ่ายเข้าบนล่างครับผม สำหรับภาคบ่ายนะเด่น 9 แล้วก็ 0 9 กับ 0 92 94 95 กันนะครับ 96 06 97 93 สายวิ่งสายรูดนะครับผม คิดว่านะ คิดว่า 9 นะครับผม ตัวเน้นนะครับผม 92 94 95 แล้วก็ 02 ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัว 3 ตัวเมื่อวานนี้ก็เกือบนะ เน้นที่ 9 นะครับผม 924 925 926 945 946 956 วันนี้ครับผมวันนี้ก็ได้เท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ